สวัสดีครับเพื่อนๆตำนานหนังจีน ก็ห่างหายไปนานครับกับคอนเทนต์เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการแปลงไฟล์จากม้วนวิดีโอนะครับ พอดีเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ผมได้มานานแล้วแหละ แต่ว่า ไม่มีเวลาทำคลิปสักที วันนี้ก็เลยจะ มาเล่าสู่กันฟังว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มันสามารถช่วยในงานแปลงม้วนวิดีโอได้ยังไงนะครับ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มันก็คือกล่อง capture ชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถเอาสัญญาณจากเครื่องเล่นม้วนวิดีโอเทปนะครับ มาเข้าที่ตัวมัน นะครับโดยผ่านพอร์ต AV in ซึ่งเป็นสาย mini jack แบบนี้นะครับด้านหนึ่งเป็น mini jack แบบนี้ ครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็น AV ซึ่ง ปกติทั่วไปที่สามารถจะเสียบกับ AV out ของวิดีโอเทปนะครับ ดังนั้นการนำสัญญาณที่มาจากเครื่องเล่นวิดีโอเทปเนี่ยโดยมาเข้าผ่านเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แล้วอุปกรณ์ตัวนี้ มัน มีจออยู่ในตัวนะครับแล้วก็สามารถบันทึกโดยตรงโดยใช้ USB ที่เป็นแฟลชไดรฟ์หรือฮาร์ดดิสก์นะครับที่เป็นพอร์ต USB หรือ จะ Copy ผ่าน micro SD ตัวเล็กตัวนี้นะครับที่เรา หาซื้อได้ทั่วไป ก็สามารถบันทึกตรงนี้ได้เลยโดยตรงครับโดยที่ไม่ต้องผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ นะครับ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งก็คือเจ้า ตัวนี้ครับคล้ายๆกัน ซึ่งตัวนี้มันจะสามารถบันทึกจากวิดีโอเทปได้เช่นกันนะครับ แต่อุปกรณ์ตัวนี้มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ Copy ไฟล์จากกล้องวงจรปิด มันก็หลักการทำงานก็จะคล้ายๆกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันจะมี AV in เช่นเดียวกันตัวนี้ AV in เช่นเดียวกันเสียบเข้าแล้วก็บันทึกโดยตรงจากตัวมันแล้วก็สามารถบันทึกผ่าน SD card ตัวนี้มี SD card นะครับ ตัวนี้เป็น SD card ตัวนี้ ก็สามารถบันทึกโดยตรงได้จาก SD card แต่เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ ใหม่ขึ้นมานิดนึง นะครับ คือมันจะ สามารถบันทึก ได้นะครับแล้วก็จะมีพอร์ตนะ มีพอร์ตที่ให้มานี้อันนี้เป็น HDMI ตัวนี้สามารถมอนิเตอร์ออกจอ ภายนอกได้ด้วยอย่างเช่นทีวีนะครับถ้าสมมติว่าเราดูจอตัวนี้มันเล็กเกินไปเราก็สามารถส่งภาพสัญญาณภาพไปที่จอ มอนิเตอร์ตัวใหญ่ได้โดยผ่านพอร์ตตัวนี้ นะครับ มีหูฟังนะครับแล้วก็ยังมีพอร์ตชาร์จไฟซึ่งตัวนี้มันมีแบตในตัวนะครับ แบตในตัว ชาร์จเต็มเนี่ยเท่าที่ผมเคยลองก็คือสามารถอัดหนังได้ประมาณ2เรื่อง2เรื่องก็เรื่องหนึ่งก็เกือบ2ชั่วโมงเนาะก็มันได้2เรื่องนะครับ มี ปุ่ม ลดเสียงคือมีลำโพงในตัวด้วยนะครับลำโพงนี้จะอยู่ด้านหลัง นะครับก็คือมีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ มันทำงานยังไงนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมขอเสียบสาย AV ก่อน เสียบสาย AV ก่อนนะครับ แล้วก็ผมเปิดเครื่องนะครับกดปุ่มด้านบน ครับ กดขึ้นมาแล้วครับภาพขึ้นมา โอเคครับผมแต่ตอนนี้มันก็จะเจอมันก็จะเช็คนะว่าเจออุปกรณ์อะไรที่อยู่ในเครื่องเมื่อกี้มันเจอมันบอกว่ามันเจอ micro SD นะครับที่เป็นตัวบันทึกอยู่ในเครื่องนะครับถ้าว่าตอนนี้มันพบแล้วมันพบสื่อบันทึกแล้วที่จะบันทึกลง นะครับ ต่อไปเราก็ เลื่อนนะครับ เลื่อนฟังก์ชันมันเป็นระบบปุ่มเลื่อนนะกดเลื่อนทีละที ทีละครั้งแล้วก็มาเลือกที่ TV in นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องเล่นวิดีโอเทปก่อน เดี๋ยวผมจะลอง บันทึกจากม้วนวิดีโอเทปนะครับกด play วิดีโอ
ได้ยังไง
นะครับ
อาตมาเข้ามาในนี้ได้อย่างง่ายดาย
นี่เริ่ม play เล่นนะครับ
บรรพชิตย่อมไม่กล่าววาจาโอหังไม่ใช่เหรอ
อันนี้ การกดบันทึกก็คือกดบันทึกได้จากปุ่มบันทึกโดยตรง
ท่านทราบไหมว่าบุคคลที่ลักลอบเข้ามาในผาตรอมใจ
เดี๋ยวผมขอลดเสียงนิดนึง เสียงเบานิดนึง
ไม่ใช่ว่าจะออกไปได้อย่างง่ายดายหรอก
นะครับต่อไปก็เริ่มกดบันทึก
เวรกรรม
นะครับ อันนี้เริ่มบันทึกแล้ว นะครับ อันนี้ เราจะดูว่ามันบันทึกแล้วหรือยังก็ให้ดูจากตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้นะครับ ที่มุมนะครับมันจะ มีตัวเลขรันอยู่นะครับ ตัวเลขรันอยู่เดี๋ยวมองเห็นไหมเนี่ย นะครับมันจะมีตัวเลขรันอยู่ว่าตอนนี้ขณะนี้มันจะทำการบันทึกอยู่นะเป็นวินาที บอกไว้นะครับ
หยุดนะ ท่านประมุข
เดี๋ยวเสียงยังดังอยู่นะ <laughs> ลดอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นการบันทึกละ ตอนนี้เรากำลังทำการบันทึกอยู่ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการปิด ก็คือปุ่มเดิมนั่นแหละ กดปุ่มปิด ยกเลิกการบันทึก ครับ มันก็จะบอกว่า save save ไฟล์ นะครับ จากนั้นเราก็ลองไปดูได้ว่าไอ้ตัวที่เราบันทึกเนี่ย เป็นยังไง เราก็ไล่ฟังก์ชันไปที่หมวดของวิดีโอนะครับ แล้วก็กดเลือกดู นะครับ จะเห็นว่ามันมีตัวที่เราบันทึกเมื่อสักครู่เนี่ยตรงนี้ละ อันนี้ผมก็จะเลื่อนไปดูไฟล์ที่เราบันทึก ครับ อันนี้จำนวนการบันทึกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของ Memory ที่เราใส่เข้าไปให้มัน นะครับ ผมเท่าที่ผมเช็คดูอ่ะหนังหนึ่งเรื่องหนังหนึ่งม้วนอ่ะประมาณ ชั่วโมงครึ่งเนี่ย มันใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันเซฟไฟล์เป็น MP4 แต่ไฟล์มันจะค่อนข้างเล็ก คุณภาพของภาพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเค แต่คุณภาพของเสียงถือว่าใช้ได้นะครับ เสียงคมชัด นะครับแต่ภาพเนี่ยก็คืออาจจะเล็กนิดนึงโดนบีบอัดมาค่อนข้างเยอะ เท่าที่ผมทดสอบดูแล้วตัวเนี้ย มันยังไม่สามารถ อันนี้ผม play นะ play จากที่ผมบันทึกเมื่อกี้สักครู่เดี๋ยวผมเอาสายนี้ออกก่อน ครับ ที่เราบันทึกไว้สักครู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเท่าที่ ผมลอง เช็ค ดูจากใน setting ของเครื่องแล้วมันไม่สามารถปรับ Quality ได้เลย แต่ในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ได้มาเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ในการ ทำคลิป ได้
ที่แท้ท่านนั่นสิ
ระดับหนึ่งนะครับ
หมดธุระของท่านทั้งสอง
แล้วตัวนี้มันสามารถบันทึกได้ยาวนะครับโดยที่ไฟล์ไม่โดน
พาหวงจือแซไปห้องใต้
split ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไออุปกรณ์พวกนี้
ไปสิ
ถ้าเป็นเฟิร์มแวร์รุ่นเก่าเนี่ยมันจะถูก split ไฟล์ยกตัวอย่างเช่นตัวเนี้ย นะครับ หนังหนึ่งเรื่องเนี่ยมัน split เป็น10 part เลย เนื่องจากว่ามันไม่สามารถที่จะ บันทึกยาวๆได้นะครับเนื่องจากว่า เป็นเทคโนโลยีเก่า แต่ไอ้เจ้าตัวนี้ คิดว่าเฟิร์มแวร์เป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่แล้ว ตัวนี้มันเลยสามารถบันทึก ยาวจนจบเรื่องได้เลยนะครับเป็นไฟล์เดียวเลยเป็น part เดียวเลย ซึ่งผมก็ลองทดสอบดูแล้วว่าถือว่า เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ ค่อนข้าง ดี คือเหมาะกับเวลาไปต่างจังหวัด พกไปด้วยพกไปด้วยพกเครื่องเล่นไปด้วยพกตัวนี้ไปด้วย คืออาจจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ capture ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ข้อดีมันก็คือไม่ต้องพึ่งพาคอมพิวเตอร์ ครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับฟังนะครับ ตอนนี้ก็วันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังถึงอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่สามารถช่วย ในการทำงานเรื่องเกี่ยวกับ Capture ไฟล์อนาล็อกให้เป็นไฟล์ดิจิตอลได้ครับผม สวัสดีครับ